同学们好，今天我们来学故事奇妙的画板นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเล่าเกี่ยวกับภาพแผ่นภาพมหัศจรรย์นะคะ เรามาดูกันว่ามันมหัศจรรย์ยังไงเนาะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะคำว่า奇妙เนาะแปลว่ามหัศจรรย์นั่นเองนะคะ ปึ๊บ มหัศจรรย์ หรือแปลว่าแปลกอะค่ะ เตอะในที่นี้เนาะแปลว่าของก็ได้ค่ะ หรือแปลว่าที่ก็ได้เนาะ ในที่นี้แปลว่าที่เนาะ 画板ก็คือแผ่นภาพค่ะ หรือภาพวาด แปลว่าภาพวาดดีกว่า ภาพวาด แผ่นภาพก็ได้ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ แปลว่า แผ่นภาพ ตรงตัวสุด แผ่นภาพมหัศจรรย์ เรามาดูกันว่าทำไมถึงถูกเรียกว่าแผ่นภาพมหัศจรรย์นะคะ เขาบอกว่า จูมามาโยลิ่วเกอหวาหวา ก็คือจูแปลว่าหมู มามาก็คือแม่เนาะ แม่หมูนั่นเองนะคะ ประโยคนี้จูมามาก็คือแม่หมู แม่หมูมีลิ่วเกอหวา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 ในที่นี้ก็คือแปลว่าลูกค่ะ มีลูกหมูนั่นเองถึงลิ่วเกอเลยค่ะ 6 ตัว มีลูกหมู 6 ตัว ยังไงเหรอ อี้เทียน วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง เหมือนนิทานเลยเนาะ จูหวาหวาชัว จูหวาหวาชัว ก็คือมีลูกหมูอะค่ะ ประมาณแบบมีลูกหมูตัวหนึ่งเนี่ยเนาะ ลูกหมู ชัวแปลว่าพูด พูดว่าอะไร มาม่า我们都长得了想去外面旅行可以吗เขาบอกว่าคุณแม่我们พวกเรา โตแปลว่าล้วนแต่ ล้วนแต่อะไรจางเต๋อเลอ จางในที่นี้นะคะ มาจากคำว่าจางตาค่ะ แปลว่าโตหมดแล้วนั่นเองความหมายเนาะ จางตา จางต้าแปลว่า โต เติบโต ก็คือแบบว่าเต๋อเลอในที่เนี้ยเต๋อเลอเราอ่านเอื้อนเสียงได้นะ เป็นเต๋อเลอก็คือแบบว่า พวกเราอะนะล้วนแต่โตหมดแล้ว ก็คือโตกันหมดแล้วอะค่ะ เสียง去外面旅行เสียงแปลว่าอยาก อยาก去แปลว่าไป ไปไหน外面ก็คือข้างนอก แล้วก็旅行ก็คือท่องเที่ยวก็คือแบบว่าอยากออกไปเที่ยวข้างนอกอะค่ะ ประโยคนี้可以吗ก็คือได้ไหม คือเขาอยากออกไปเที่ยวข้างนอกได้ไหมนั่นเองเนาะ妈妈我们都长得了想去外面旅行可以吗อันนี้ก็คือ第一段นะคะ